ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไป3ข้อแรกก่อนนะคะ
โคโลสีบทที่ 2 ข้อ 20 ถ้าท่านทั้งหลายตายกับพระคริสต์พ้นจากพวกภูตผีที่ครอบงำของจักรวาลแล้ว ทำไมท่านจึงมีชีวิตเหมือนกับว่าพวกท่านยังอยู่ฝ่ายโลก ทำไมท่านยอมอยู่ใต้กฎต่างๆ กาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 25 ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย กิจการ 15 ข้อ 19 เพราะฉะนั้นตามความเห็นของข้าพเจ้า อย่าให้เราเพิ่มความยุ่งยากแก่คนต่างชาติที่กลับมาหาพระเจ้า
ขอบคุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าเราเป็นของพระเจ้านะคะในโคโลสีบทที่2ข้อ20ท่านทั้งหลายตายกับพระคริสต์ พ้นจากพื้นฐานของโลกนี้แล้วทำไมท่านจึงมีชีวิตเหมือนกับว่าพวกท่านยังอยู่ในโลกทำไมท่านยอมอยู่ใต้กฎต่างๆคริสเตียนบางคนไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าในตอนนี้พวกเขากำลังดำเนินชีวิตราวกับว่าพวกเขาอยู่ในโลกนี้เท่านั้นการดำเนินชีวิตหรือการกระทำเขาจึงตอบสนองโลกนี้เต็มๆไม่ว่าจะเรื่องความคิดคำพูดและการตอบสนองของเขาเป็นการตอบสนองที่ตามโลกเหมือนโลกบางครั้งก็ไปไกลกว่าโลกนะฮะ แทนที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อแต่กลับดำเนินชีวิตตามประสาทสัมผัสนั่นคือสิ่งที่ควบคุมชีวิตของคนมากมายที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าและก็บางคนที่เป็นคริสเตียนที่ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามความเชื่อแต่ดำเนินชีวิตตามประสาทสัมผัสเราก็จะมีความสามารถรับรู้ได้ทางกายภาพเท่านั้นก็เสียดายที่เรารู้จักกับพระเจ้าแต่เราไม่ได้ใช้ความเชื่อ เสียดายที่เราฟูมฟักเรื่องของพระเจ้าทั้งอธิษฐานทั้งอ่านพระคำทั้งเข้ามาฟังในทีมข่าวดีทั้งบางคนก็ไปหลายๆทีม <laughs> แต่เราก็ยังดำเนินชีวิตด้วยประสาทสัมผัสแทนที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ เชื่อพระคำ เราก็ดำเนินชีวิตอยู่ในมิติฝ่ายวิญญาณเราต้องดำเนินชีวิตในแผ่นดินของพระเจ้าหรือในโลกนี้ด้วยฝ่ายวิญญาณก็คือความเชื่อแต่นั้นไม่ใช่การ ดำเนินชีวิตแบบโลกแน่นอนเพราะว่าเราดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณแต่ที่จริงคริสเตียนเป็นคนฝ่ายวิญญาณ เราจะเข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณถ้าเราใช้ความเชื่อเราจะพัฒนาเราจะเติบโตเราจะเข้มแข็งเราจะมีชีวิตที่เหนือโลกนี้เพราะว่าการที่เราใช้ความเชื่อ พระเจ้าคาดหวังให้เราดำเนินชีวิตเหนือโลกนี้ แตกต่างจากโลกนี้ ทั้งความคิดคำพูดและพฤติกรรม ต้องดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณใช้ความเชื่อ ในยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 19 นะได้บอกกับเราว่า ถ้าพวกท่านเป็นของโลก โลกก็ย่อมจะรักคนที่เป็นของโลกเอง แต่เพราะท่านไม่ได้เป็นของโลก คือเราเลือกท่านออกจากโลก ไม่น่าแปลกใจที่พระวิญญาณได้เตือนเราผ่านอัครทูตเปาโลว่าทำไมท่านจึงมีชีวิตเหมือนกับพวกเขา เหมือนกับว่าท่านน่ะอยู่ในโลกแล้วก็เป็นของโลก ทั้งวิญญาณทั้งกายทั้งใจ จริงๆแล้วเราเป็นของพระเจ้า แต่เราไม่ได้แยกแยะ เราไม่ได้ตัดสินใจเลือกที่จะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ หรือการเชื่อฟังพระเจ้า หรือการติดสนิทกับพระเจ้า หรือเราเชื่อพระคำของพระเจ้ามากกว่าตามองเห็น การดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ไม่ใช่การที่เราดำเนินชีวิตด้วยตามองเห็นเท่านั้น แต่โดยฝ่ายวิญญาณก็คือโดยความเชื่อนั่นเอง ประสาทสัมผัสของเราก็จะรับรู้ฝ่ายกายภาพได้แบบทันทีทันใด แต่ในมิติฝ่ายวิญญาณเราต้องฝึกที่จะฟังเสียงพระวิญญาณ ฟังพระเจ้า ฟังพระวจนะ มีชีวิตที่เคลื่อนไปกับพระวิญญาณของพระเจ้า เพราะว่าเราเป็นของพระเจ้า เราเป็นของพระเจ้า เราไม่ใช่เป็นของโลกนี้เท่านั้น เพราะนั้นการดำเนินชีวิตของเราต้องดำเนินชีวิตอย่างคนของพระเจ้า ก็คือโดยความเชื่อ แต่เชื่อนะหรือ พระเจ้าทำได้ทุกสิ่ง ทุกสิ่งเป็นไปได้โดยความเชื่อ พูดด้วยความเชื่อ ทำด้วยความเชื่อ คิดก็โดยความเชื่อ เชื่อพระคำ แล้วท่านก็จะดำเนินชีวิตที่เหนือโลกใบนี้ ชัยชนะเหนืออุปสรรคปัญหา เหนือวิกฤต เหนือสถานการณ์ต่างๆ นะ เพราะเราได้เคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณ เราดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณ โดยความเชื่อว่าพระวิญญาณทรงนำ ว่าพระวิญญาณจัดการเบ็ดเสร็จ เราก็แค่ร่วมงานร่วมมือ เราก็ตอบสนองพระวิญญาณ ฟังเสียงของพระวิญญาณ เพื่อเราจะสามารถเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณได้อย่างไม่ธรรมดา อย่าลืมนะคะ เราเป็นของพระเจ้า เราไม่ใช่ของโลกนี้ เราจึงต้องสนใจพระวจนะ สนใจการอธิษฐาน สนใจความคิดของพระเจ้า สนใจทัศนคติมุมมองของพระเจ้า สนใจวัตถุประสงค์ของพระเจ้า น้ำพระทัยของพระเจ้า แผนการของพระเจ้า เอเมน ไม่ใช่เราเชื่อพระเจ้าแล้วเราก็ไปใช้ชีวิตของเราโดยไม่แคร์สื่อ ไม่แคร์พระเจ้า ดำเนินชีวิตเหมือนโลก เหมือนชาวโลก เขาพาทำอะไรเราก็ทำ เข้าเมืองตาหลิวเราก็หลิวตาตาม ก็ลองไปเข้าเมืองที่เขานะตาบอดดูสิ เขาจะควักลูกตาเรา วันนี้เราต้องเปิดสายตาฝ่ายวิญญาณของเรา เพราะเราเป็นของพระเจ้า เราต้องเปิดตาฝ่ายวิญญาณของเราดำเนินชีวิตด้วยฝ่ายวิญญาณด้วยความเชื่อ ถ้าไม่งั้นนะคะ เราก็จะไม่สามารถที่จะมีประสบการณ์กับการอัศจรรย์หรือเรื่องเหนือธรรมชาติได้ อย่างเช่นบางคนนะคะ เมื่อคืนฉันก็ได้ดูคำพยาน ของผู้รับใช้พระเจ้าท่านหนึ่ง นะเป็นมะเร็งจนตาบอด เป็นมะเร็งจนมองไม่เห็น เป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายสุดๆ ก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตได้ยังไง พูดก็พูดไม่ออกเสียงก็ไม่มี แต่ฝ่ายกายภาพก็คือฝ่ายกายภาพ เห็นแบบนั้น เป็นแบบนั้น ก็สัมผัสระบบประสาทแบบนั้นก็คือเจ็บปวดทุกข์ทรมาน แต่ฝ่ายวิญญาณไม่ได้เป็นเช่นนั้น ท่านก็เลยใช้ความเชื่อ พอใช้ความเชื่อ มะเร็งขั้นสุดท้ายหายเกลี้ยง นี่คือฤทธิเดชในการดำเนินชีวิตในแผ่นดินของพระเจ้า ในการที่เราใช้ความเชื่อ เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งสิ้นหวังและหมดกำลังใจเมื่อท่านเจอสถานการณ์ต่างๆที่มันตัน มีแต่ซอยตัน <laughs> ไม่มีอะไรที่ทะลุทะลวงได้เลย วันนี้ถ้าเราใช้ชีวิตแบบคนของพระเจ้า แบบไหน แบบใช้ความเชื่อ เชื่ออะไร เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าตรัส เราต้องไปค้นหาพระคำของพระเจ้าที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังเผชิญ ถ้าเราเจ็บป่วย เราจะต้องอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราเชื่อตามพระคำของพระเจ้าว่าพระเจ้ารักษาโรคได้ พระองค์เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ รอยเฆี่ยนรอยแผลของพระเยซูทำให้เราหายดี พระองค์ได้หอบโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นทั้งมวลของเราไปที่กางเขนนั้นแล้ว โดยที่เราใช้ความเชื่อไม่ได้สนใจอาการ ไม่ได้สนใจว่าเราจะเป็นหนักขนาดไหน แต่เมื่อเราเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณก็คือการใช้ความเชื่อ เชื่อพระคำว่าพระเจ้าทำได้ เราก็เลยไม่สนใจว่าร่างกายของเราสภาพที่เราเป็นอยู่มันเป็นอย่างไร ถ้าเราไปสนใจความเชื่อของเราทำงานไม่ได้ เพราะว่านั้นมันจะไปบล็อกความเชื่อของเรา แต่เราต้องก้าวผ่าน มองผ่าน ตัดสินใจไม่สนใจว่าร่างกายสังขารตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้หลับหูหลับตาเชื่อหัวปรักหัวปรำว่าหาย เพราะว่าพระคำของพระเจ้าตรัสกับเราอย่างนั้น การใช้ความเชื่อเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคนของพระเจ้า ไม่ใช่แต่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องการดำเนินชีวิต เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องสารพัดเรื่องที่มารซาตานโจมตีเราได้ง่ายถ้าเราจะดำเนินชีวิตตามประสาทสัมผัส เดี๋ยวมันส่งปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาอยู่แล้ว ไม่ปัญหาเรื่องใดก็ปัญหาเรื่องหนึ่ง สารพัดที่มันจะโยนเข้ามาในชีวิตของเรา ในสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่มีผลกระทบต่อชีวิตของเราวันนี้นะคะเราไม่ต้องกลัวเราต้องมีความเชื่อเราต้องตัดสินใจดำเนินชีวิตตามมิติฝ่ายวิญญาณโดยความเชื่อของเราโดยการที่เรามองข้ามฝ่ายกายภาพมองข้ามประสาทสัมผัสที่เรากำลังเผชิญอยู่ เราก้าวข้ามไปถึงพระวจนะเราก้าวข้ามไปถึงถ้อยคำของพระเจ้าที่มีสัญญาที่พระเจ้าจะเตรียมให้กับเราเป็นมรดกของผู้เชื่อถ้าเราอยากจะได้มรดกนั้นเราต้องใช้ความเชื่อ เราไปคิดเองเออเองไม่ได้เราต้องเคลื่อนไปในความเชื่อก็คือให้พระคำของพระเจ้าเป็นใหญ่ในชีวิตของเราโอเค เราจะเจออะไรก็แล้วแต่ แต่พระเจ้าสัญญาแล้วนี่เราก็เชื่อเอารับเอาว่าเราจะหายดีเราจะไม่ตายถ้ายังไม่ถึงเวลาตายยังไงก็ไม่ตายพระเจ้าจะให้เรามีประสบการณ์กับการอัศจรรย์เพื่อเราจะเป็นพยานว่าพระเจ้าของเราทรงพระชนอยู่และเป็นพระเจ้าที่ทรงครอบครองเหนือจักรวาลเหนือโลกใบนี้เหนือชีวิตความเป็นอยู่ของเราเพราะฉะนั้นเราเป็นคริสเตียนเรามีสิทธิพิเศษที่เราได้ชีวิตแบบนี้ก็คือการที่เรามีชีวิตในแผ่นดินของพระเจ้าขณะที่เราอยู่ในโลกนี้เรายังเชื่อมต่อกับพระเจ้าเราติดต่อกับพระเจ้าโดยความเชื่อมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมันเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติไปเชื่อเอาไปฝึกใช้ความเชื่อไปดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อฉันเองก็ต้องใช้ทุกวี่ทุกวันเดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้นะมันก็เกิดขึ้นต่างๆนานาอย่าลืมนะคะว่ามารซาตานเนี่ยมันจะพยายามเอาปัญหาข้างนอกมากระทบภายในเรา มันจะเคลื่อนจากข้างนอกไปกระทบข้างในเพราะฉะนั้นข้างในของเราเนี่ยเราต้องติดสนิทกับพระเจ้าเราต้องเข้มแข็งเราต้องมีความเชื่อ ความเชื่อของเราจะเป็นโล่อะไรเข้ามาก็แล้วแต่ จะปกป้องได้เราจะไม่อันตรายลูกศรเพลิงพยามารจะไม่ได้ยิงเข้าทรวงอกของเรา หัวใจของเราความเชื่อจะเป็นโล่เป็นดั้ง แม้ว่าจะมีอะไรเข้ามาที่มารซาตานส่งเข้ามามันจะไม่สามารถที่จะทำอันตรายแก่คนที่ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อได้ เราจะเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงถ้าเราใช้ความเชื่อแต่ถ้าเราใช้ระบบประสาทสัมผัสอยู่เราก็จะไม่มีวันชนะได้วันนี้ใครก็แล้วแต่ที่เชื่อและวางใจในพระเยซูหรือเชื่อนะหรือพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งขอให้เราจดจ่ออยู่ที่พระคำของพระเจ้าก้าวกระโดดข้ามไปไม่ใส่ใจระบบสัมผัสที่มันกำลังเจอความทุกข์ใจบ้างความเจ็บใจปวดกายไม่ใช่ว่าเราไม่รับรู้เรารับรู้แต่ว่าเราต้องไป ไกลกว่านั้นก็คือข้ามมิตินี้ไปอีกมิติฝ่ายวิญญาณ ไปรับพระคำ ไปรับมรดก ใช้อะไรไปรับความเชื่อ ต้องฝึกใช้ความเชื่อ และเราก็จะได้รับพระพร เห็นไหม อัศจรรย์ การดำเนินชีวิตในโลกใบนี้ไม่ใช่แค่ฝ่ายกายภาพเท่านั้นนะคะ เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณได้ ในกาลาเทียบทที่5ข้อ25ให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย
การที่เราเป็นคริสเตียนคือการที่เรามีชีวิตที่มีพระวิญญาณอย่าลืม เราบังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณ เราต้องเติบโตฝ่ายวิญญาณ เราต้องตอบสนองโดยฝ่ายวิญญาณของเรา ถ้าเราบอกว่าเรามีพระวิญญาณ เราไม่ใช่ของโลกนี้ นะ แม้จริงๆแล้วเราอยู่ในโลกนี้ แต่เราต้องรู้ว่าเราเป็นของพระเจ้า พระเจ้าได้ซื้อเราด้วยชีวิตของพระองค์ด้วยราคาแพง พระองค์ตายไถ่บาปเรา พระองค์ปลดคำสาปแช่งให้เรา พระองค์รักษาโรคเราด้วย พระองค์ให้ชีวิตใหม่กับเรา ถ้าเราเคลื่อนไปกับมิติฝ่ายวิญญาณ เรามองไม่เห็นพระเยซู แต่ความเชื่อเราเห็น เราพูดเรื่องไฟ เรามองไม่เห็นไฟ แต่เราเชื่อว่าไฟพระเจ้ามีจริง เราอาจจะเวลาเราพูดไฟ เราอาจมองไม่เห็นไฟลอยมาหาเรา หรือลอยออกจากปากของเรา แต่เชื่อไหม มิติไฟวิญญาณมีไฟจริงๆ พูดออกมาด้วยความเชื่อ ไฟที่เราพูดออกมานี่แหละ ไฟพระวิญญาณฤทธิเดชพระวิญญาณจะไปเผาผีเผามารเผาแกลบ ก็คือความบาปการงานเนื้อหนังนะคะ ใช้ความเชื่อ เพราะความเชื่ออยู่ในมิติไฟวิญญาณ เอเมน ไม่เพียงแต่เราจะมาดำเนินชีวิตตามฝ่ายกายภาพหรือตามประสาทสัมผัสหรือว่าตามการดำเนินชีวิตแบบโลกธรรมดาเราต้องไม่ลืมว่าเรามีพระวิญญาณ ให้เราที่จะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย แล้วก็ให้เป็นที่หนึ่งด้วย เพราะว่านั่นคือชีวิตที่แท้จริง นั่นคือชีวิตฝ่ายวิญญาณที่แท้จริง นี่คือชีวิตของคริสเตียนที่แท้จริง เพราะเราเป็นของพระเจ้า เป็นของพระวิญญาณ ให้พระวิญญาณทรงนำเราสิคะ แม้ว่าเราเจอปัญหาอุปสรรคมากมาย เราจำเป็นจะต้องให้พระวิญญาณเป็นใหญ่ ไม่ใช่เนื้อหนังเรา ไม่ใช่ด้วยสายตามองเห็นเราต้องกลับมาที่ให้พระวิญญาณทรงนำเรา อธิษฐานสม่ำเสมอ ขอพระวิญญาณเปิดเผยสำแดงโน่นนี่ หรือเวลาเราเจอปัญหาเราก็ไม่ต้องตกใจ เพราะเรารู้ว่าเราชนะแน่นอนเมื่อเราพึ่งพระเจ้า เราก็คุกเข่าอธิษฐาน เราก็ขอพระเจ้าให้สติปัญญาเราที่เราจะใช้ชีวิตอย่างคนของพระเจ้า เพราะว่าเรามีพระวิญญาณเราต้องดำเนินชีวิตโดยฝ่ายวิญญาณโดยมีนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงตรัสกับเราพูดกับเราและให้ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่กับเราเมื่อเราติดสนิทกับพระองค์ พระองค์จะบอกเรา พระองค์จะสำแดงพระสิริหนึ่งขึ้นไปอีกพระสิริหนึ่ง ถ้าเรายังไม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ต้องไปกลัวเราต้องเคลื่อนไปอีกพระสิริหนึ่งเอาจนถึงพระสิริแห่งการหายโรค เพราะว่ามันมีการเคลื่อนด้วยความเชื่อมีหลายระดับการยกระดับความเชื่อก็คือการยกระดับพระสิริของพระเจ้าที่จะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของท่านนะคะเพราะฉะนั้นคริสเตียนทุกคนถ้าเราเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณเรามีสิทธิ์เป็นหัวได้ เรามีสิทธิ์เป็นหัวเรามีสิทธิ์ที่จะเจริญขึ้นเรามีสิทธิ์ที่จะดำเนินชีวิตด้วยการอัศจรรย์หมายสำคัญได้เพียงแต่ให้เราเปิดใจกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดโลกฝ่ายวิญญาณเปิดมิติฝ่ายวิญญาณ เอเมน สรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเรื่องฝ่ายวิญญาณใหญ่กว่าสิ่งที่มองเห็นนะคะ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณแต่มองไม่เห็นแต่ สร้างโลกให้เราอยู่เรื่องฝ่ายวิญญาณจึงเป็นเรื่องใหญ่ เรามองไม่เห็นพระเจ้าแต่พระเจ้ามีจริงในฮีบรูบทที่11ข้อที่3ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นโดยฝ่ายวิญญาณอย่าลืมเกิดโดยพระเจ้าเรามองไม่เห็นพระเจ้าแต่เรานะรู้ว่ามีพระเจ้าแน่นอน โลกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญ มีผู้สร้างนะมีผู้ผลิตเอเมนตอนนี้เราบังเกิดใหม่เรามีพระเจ้าแล้วตระหนักเรื่องนี้ให้ได้คิดเรื่องการบังเกิดใหม่คิดเรื่องที่เรามีพระวิญญาณที่เราจะดำเนินชีวิตไปกับพระวิญญาณ เรากำลังคิดเรื่องเหนือธรรมชาติไม่ใช่เรื่องฝ่ายโลกนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องแบบโลกทั่วๆไปแบบโลกประสาทสัมผัสหรือทางกายภาพเท่านั้นเราต้องรับรู้ในฝ่ายวิญญาณด้วยการดำเนินชีวิตของเราอยู่ในสองโลกในเวลาเดียวกันก็คือโลกทางกายภาพและโลกฝ่ายวิญญาณเราต้องตระหนักถึงโลกฝ่ายวิญญาณที่เราได้บังเกิดมาแล้วก็คือเกิดในพระเจ้าเชื่อในพระเยซูต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตมันหมายถึงเรามีพระเจ้ามันหมายถึงพระเจ้าอยู่กับเรา และพระองค์ทำงานอยู่ในเราให้เราตระหนักเรื่องนี้อย่าไปดำเนินชีวิตอย่างโลกแบบโลกเราจะไม่สามารถที่จะพบกับการอัศจรรย์ไม่สามารถที่จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราก็จะอยู่ในระบบที่มารซาตานเคลื่อนไหวได้ ถ้าฝ่ายกายภาพมารซาตานเนี่ยกดขี่ข่มเหงเราได้ก็เขาเรียกว่าฝ่ายเนื้อหนังแต่ถ้าฝ่ายวิญญาณเราก็แม้ว่าเราจะเผชิญอะไรเราสามารถใช้สิทธิอำนาจบังคับผีได้ ควบคุมมันได้ นี่คือฤทธิเดชในการที่เราใช้ความเชื่อใช้การดำเนินชีวิตที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอท้าทาย นะ จงดำเนินชีวิตแบบชาวสวรรค์ที่อยู่ในโลกนี้ จงดำเนินชีวิตแบบคนของพระเจ้าแบบแผ่นดินสวรรค์แต่ยังอยู่ในโลกนี้คำว่าชีวิตนิรันดร์ก็คือตั้งแต่เราต้อนรับพระเยซูเราก็ได้แผ่นดินสวรรค์เป็นมรดก เราก็มีชีวิตนิรันดร์ ใช้ตั้งแต่อยู่ในโลกนี้ไม่ใช่ไปอยู่สวรรค์เราค่อยเสวยสุขเราก็ค่อยมีความสุขเราก็ได้สิ่งที่ดียอดเยี่ยมพระเจ้าบอกให้เราดึงสวรรค์ลงมาแผ่นดินโลก ขอพระเจ้าเมตตาเรานะคะเรามาฝึกในการดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณของเราจะดีกว่าไหมในเราก็จะอยู่ในโลกนี้ด้วยชัยชนะที่มาจากพระเจ้าโดยสิทธิอำนาจโดยฤทธิเดชเพราะว่าเราเป็นพลเมืองของสวรรค์ความคิดของเราก็จะต้องมีแนวความคิดมาจากพระวจนะมาจากเบื้องบนการตอบสนองต่อสถานการณ์และทัศนคติต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา จะต้องมีมุมมองมาจากสวรรค์มีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนมุมมองของพระคำไงคะ พระคำว่ายังไงนี่สำคัญ ไม่ใช่ว่าเราคิดยังไงนี่สำคัญไม่ใช่นะคะ เราก็คิดเรื่อยเปื่อยตามภาษาของมนุษย์ถ้าคิดแบบโลกนี่คิดไม่จบปิดสถานีไม่ได้บางคนนอนไม่หลับแต่ถ้าเราคิดโดยมีพระวจนะคำของพระเจ้า เราจะวางใจพระเจ้า เรารู้ว่าพระเจ้าช่วยเราได้แน่นอนเรารู้ว่าพระเจ้าทรงมีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจเหนือผีเหนือมารเหนือบาปเหนือโรคภัยไข้เจ็บเหนือทุกสิ่งสารพัด ให้เราเคลื่อนด้วยความเชื่อให้เราเคลื่อนโดยมิติฝ่ายวิญญาณถ้ายังไม่ได้รับคำตอบเราเคลื่อนต่อเคลื่อนไปอีกพระสิริหนึ่งไปอีกพระสิริหนึ่งเราควรจะแตกต่างจากการที่เรายังไม่รู้จักกับพระเจ้าคือการที่เราเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่ใช่มนุษย์ฝ่ายวิญญาณมนุษย์ฝ่ายวิญญาณก็คือเราต้องเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณก็คือต้องต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของท่านท่านจึงจะดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณในชีวิตนิรันดร์หรือว่าในพระวิญญาณได้เพราะนั้นการที่เราเชื่อในพระเยซูก็คือสายของพระวิญญาณพระวิญญาณจะมาสายนี้ ถ้าคุณมีพระเยซูถ้าเรามีพระเยซูคริสต์พระวิญญาณจะอยู่กับท่านพระวิญญาณจะสถิตอยู่กับท่านพระวิญญาณจะสอนท่านจะนำท่านเพราะว่าพระเยซูก่อนที่พระองค์จะ จากโลกนี้ไป หรือพระองค์ลอยไปต่อหน้าต่อตาของสาวกพระองค์ได้กำชับว่าพระองค์จะกลับมาอีก เพราะฉะนั้นให้เรารับพระวิญญาณรับฤทธิเดชรับพระวิญญาณเพื่อพระวิญญาณจะเป็นผู้ช่วยเราในการดำเนินชีวิตอย่าลืม พระเยซูนะตรัสบอกว่ารออีกผู้หนึ่ง อีกผู้หนึ่งก็คือพระวิญญาณนี่แหละอยู่กับเราพระองค์ต้องการให้เราบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์มีชีวิตเคลื่อนไปกับการไหลของพระวิญญาณเราต้องดำเนินชีวิตอยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณด้วยหลักฝ่ายวิญญาณ เราต้องการชีวิตที่เหนือธรรมชาติเราต้องดำเนินชีวิตในหลักฝ่ายวิญญาณก็คือใช้ชีวิตโดยความเชื่อแม้สิ่งที่เราทำไม่ได้ฝ่ายกายภาพเราเคลื่อนต่อไม่ได้แต่เราจะต้องมาเคลื่อนเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณก็คือใช้ความเชื่อที่เหนือระบบสัมผัสเอเมน ถ้าเรามัวแต่คิดดูนะคะไม่ว่าจะเป็นชีวิตของอับราฮัมไม่ว่าจะเป็นชีวิตของซาราย อายุเขาก็มากแล้วพระเจ้าไปตรัสว่าเขาจะตั้งครรภ์ถ้าเขามัวแต่มองสังขารนะ เขาก็เป็นไปไม่ได้แต่โดยความเชื่อเขาก็ตั้งครรภ์ลูกของเขาก็คืออิสอัคจนซาราหัวเราะนั่นแหละจนพระเจ้าว่าหัวเราะทำไมไม่เชื่อหรือนั่นแหละนั่นแหละบางครั้งนะคะซาราเขาก็มีสองโลกโลกเนื้อหนังกับโลกฝ่ายวิญญาณเหมือนพวกเรานี่แหละเพราะฉะนั้นก็ไปพิจารณาดูว่าเราจะต้องดำเนินชีวิต ในฝ่ายวิญญาณให้ได้แม้ว่าจะดำเนินชีวิตในโลกนี้เราต้องรู้ว่าเรามีอีกชีวิตหนึ่งก็คือชีวิตฝ่ายวิญญาณเราต้องตื่นเต้น เราต้องที่จะเผชิญกับปัญหาและวิกฤตโดยการแน่ใจว่าเราจะเกิดผลดีเราจะชนะเราจะทะลุทะลวงได้เมื่อเราเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณเคลื่อนโดยความเชื่อเชื่อพระคำเชื่อว่าพระเจ้าทำได้เชื่อจนเราได้รับคำตอบเราจะไม่ย่อท้อเราจะไม่ชะงักในเรื่องความเชื่อเราจะไปต่อให้ได้พัฒนาความเชื่อของเราเดินในฝ่ายวิญญาณเดินกับพระวิญญาณเราต้องไปฝึกฝ่ายวิญญาณของเราฝึกในการใช้ความเชื่อ การฝึกในฝ่ายวิญญาณก็มีประโยชน์เสียทุกทางนะคะเอเมนนี่คือการดำเนินชีวิตในแผ่นดินของพระเจ้า นี่คือการที่เราเป็นของพระเจ้านี่คือเราเป็นลูกของพระเจ้า เราต้องใช้ความเชื่อด้วยอย่าไปดำเนินชีวิตแต่ชีวิตเก่าๆชีวิตธรรมดาชีวิตแบบโลกเราก็ยังอยากจะครอบครองก็คุณครอบครองได้แต่ถ้าคุณเป็นของโลกรักโลกจนว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องฝ่ายวิญญาณไม่สนใจที่จะติดตามพระเจ้ารักพระเจ้าแล้วก็นะคะมีสิทธิ์ที่จะเป็นของโลกจริงๆแล้วคุณก็จะตกสวรรค์ และเราก็จะไม่มีประสบการณ์กับหมายสำคัญและการอัศจรรย์ของพระเจ้าเลยเราจะแพ้แล้วแพ้อีกแต่เมื่อเราคิดขึ้นได้ตัดสินใจได้แม้ว่าเราจะเจออะไรก็แล้วแต่เราสามารถทะยานขึ้นได้ดุจดังนกอินทรี เรารู้นี่คือวิธีที่เราจะชนะและเจริญก้าวหน้าจากพระสิริหนึ่งสู่พระสิริหนึ่งเราจะปกครองโลกฝ่ายกายภาพโดยหลักการฝ่ายวิญญาณโดยหลักการเราเป็นของพระเจ้าเรามีพระเจ้าเราดำเนินชีวิตโดยความเชื่อเชื่อพระวจนะ แม้ว่าฝ่ายกายภาพของเราเนี่ยเราสัมผัสนะคะกับปัญหาเต็มๆเราสัมผัสกับวิกฤตเต็มๆแต่อย่ากลัวให้เราเปิดอีกก๊อกหนึ่ง ก็คือก๊อกแห่งความเชื่อการเดินด้วยความเชื่อเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเป็นเรื่องที่อัศจรรย์เป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมชาติของพระเจ้าคือเรื่องอัศจรรย์และหมายสำคัญเรื่องฤทธิเดชเพราะฉะนั้นการเชื่อพระเจ้าจะบอกว่าไม่มีฤทธิเดชมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าพระเจ้าสร้างโลกนะพระเจ้าเป็นเจ้าของโลกพระเจ้ามีฤทธิเดชพระเจ้าจะประทานฤทธิเดชให้กับผู้เชื่อด้วยมีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่นเราจะขับผีออกเราจะวางมือคนเจ็บคนป่วยคนจะหายโรคด้วยถ้าความเชื่อของเราทำงานแต่ถ้าความเชื่อของเราอับปางหรือความเชื่อของเราไม่เข้มข้นก็ต้องก็เรียกว่าขุนความเชื่อขึ้นมาจนเคลื่อนไปอีกพระสิริหนึ่งไปสู่พระสิริหนึ่ง มันหมายถึงความเชื่อของเราไม่ได้อยู่เท่าเดิมนะความเชื่อมีปริมาณด้วยนะคะขอบอก ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะขอให้เราที่จะตระหนักในเรื่องความเชื่อเพื่อเราจะไปต่อ เราจะไม่อยู่แบบทุกข์ทรมานขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเคลื่อนไปโดยพระสิริหนึ่งไปสู่พระสิริหนึ่งให้เรามีความเชื่อที่เข้มแข็งและเข้มข้นไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราใส่ใจสนใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณมากกว่าฝ่ายกายภาพเพื่อเราจะไม่เหนื่อยเพื่อเราจะไม่ทุกข์ทรมาน เพื่อเราจะไม่กดดัน ไม่ว่าเราจะเผชิญกับอะไรก็แล้วแต่แต่เราเชื่อว่าพระเจ้าช่วยเราได้พระเจ้ายิ่งใหญ่พระองค์จะตอบคำอธิษฐานเราพระองค์จะช่วยเหลือเราช่วยกู้เราทุกสถานการณ์เพราะว่าเราเป็นของพระองค์ เราเป็นลูกพระองค์เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าถวายชีวิตของเราให้กับพระเจ้า ให้เราเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณให้ได้ให้เราเคลื่อนด้วยความเชื่อให้ได้ ในนามพระเยซู เราสั่งทำลายวิญญาณขัดขวางการเจริญเติบโตในฝ่ายวิญญาณของเรา ออกไปทั้งหมดในนามพระเยซู เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรค่ะ
อวยพรค่ะพี่น้องทุกคน ชาโลมชาโลมเจ้าอวยพรค่ะท่าน
ค่ะ